สวัสดีครับท่านผู้รับชมรับฟังที่เคารพรักทุกท่าน ผมอาจารย์ไผ่ทองสุข รัตนบริขารพระวัดป่า วันนี้จะขอนำเรื่องตำนาน หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืดวัดช้างให้ เป็นตำนานปาฏิหาริย์ขององค์หลวงปู่ทวด มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง เป็นเรื่องเล่าของอาจารย์ยอด ผมอาจารย์ไผ่ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง และให้การสนับสนุนช่องธรรมะเล็กๆของอาจารย์ไผ่นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในธรรม มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปกันทุกท่านทุกคนนะครับ ผมอาจารย์ไผ่ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ทุกท่านทุกคนครับ
อิทธิปาฏิหาริย์นี่เป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาช้านานแล้ว ตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลและแม้กระทั่งในสมัยพุทธกาลก็ยังมีกล่าวกันมากมาย อันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแก่จิตและวิญญาณเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเกินความรู้ความสามารถของปุถุชนจะพึงทำได้ ผู้ที่ได้เคยประสบพบเห็นมาแล้วก็มักจะเกิดศรัทธาเชื่อถือเป็นอันมาก แล้วก็มักจะกล่าวขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ว่าไม่น่าเชื่อ อย่างเช่นเรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ครับ ท่านคงเคยได้ยินถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีมาบ้างไม่มากก็น้อย บางคนก็เคยประสบมากับตัวเองจนจำได้ติดตาอยู่ทุกวันนี้ บางคนก็ฟังเขาเล่าว่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง แต่ก็ยังไม่มีคนปฏิเสธว่าหลวงปู่ท่านไม่ศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่อภินิหารของท่านตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ที่ท่านหย่อนเท้าลงไปในน้ำทะเลที่เค็ม ทำให้น้ำบริเวณที่ท่านหย่อนเท้าลงไปจืดสนิทตักมาให้ลูกเรือที่มาด้วยกันดื่มกันตายไปได้ จนทำให้คนเรียกท่านว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ก็ยังมีผู้นำมาพิมพ์เป็นเล่มขาย นำมาเล่าเท่าไหร่ก็ไม่จบไม่สิ้น เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้เป็นเรื่องจริงจากปากของโชเฟอร์แท็กซี่หนุ่มคนหนึ่งอายุ 35 ปี ซึ่งนับถือหลวงปู่ทวดมาก ไม่เคยไปกราบท่านที่วัดช้างให้หรอกแต่เขาก็กราบบูชาท่านเสมอมา เขาเล่าว่าเมื่อประมาณปี 2518 เวลานั้นเขายังไม่ได้มายึดอาชีพขับรถแท็กซี่ เขารับจ้างขับรถทุกชนิดทุกยี่ห้อไม่ว่ารถยี่ห้ออะไรก็ขอให้สุจริตเป็นใช้ได้ ต่อมาเขาตกงานพร้อมกับภรรยาเขาซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไป เพื่อจะช่วยกันหาเลี้ยงครอบครัวและลูกทั้งสองคน เขาต้องนำเงินที่ได้เก็บหอมรอมริบไว้เมื่อครั้งยังมีงาน เอามาใช้ทีละนิดทีละหน่อย จนเขาสมัครเข้าทำงานได้เป็นพนักงานขับรถพาพนักงานขายของเดินตลาดไปขายผงซักฟอกตามบ้าน แต่ภรรยาเขาก็ยังหางานทำไม่ได้ เมื่อเขาไปทำงานได้ถึงวันที่6เงินที่เก็บไว้ก็ร่อยหลอลงไปจนเหลือ10 บาทสุดท้ายสำหรับเขาภรรยาและลูกทั้งสองซึ่งต้องกินข้าวไปโรงเรียน และคนเล็กก็ต้องซื้อนมให้กิน เขากลุ้มใจมากไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ไม่เคยคิดสั้น เขาจึงตัดสินใจแบ่งเงินออกเป็น2ส่วน ให้ภรรยาไป8 บาทเพื่อซื้อข้าว และก็กับข้าวมาหุงให้ลูกกินก่อนไปโรงเรียน แล้วก็ซื้อนมมาชงให้ลูกคนเล็กก่อนส่วนเขาเก็บไว้2 บาท เพื่อเป็นค่ารถสำหรับไปทำงาน เรื่องข้าวกลางวันไม่ต้องพูดถึงเก็บไว้กินมื้อเย็นเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อเย็นวานนี้ก็ต้องยอมอดเพื่อให้ลูกภรรยาและแม่ซึ่งแก่มากแล้วกินมื้อหนึ่งแล้ว เขายังจำได้ดี วันนั้นเป็นวันที่15 มิถุนายนเวลาบ่าย ขณะที่เขากำลังขับรถพาพนักงานไปขายของตามหน้าที่ เขาก็รู้สึกหิวข้าวมากจนรู้สึกวิงเวียนไปหมด เมื่อเขาจอดรถให้พนักงานลงไปขายของนั้นเขารู้สึกคล้ายเป็นลมหิวมากจนตาลาย จึงเอาหน้าฟุบไปกับพวงมาลัยรถ แล้วก็นึกถึงหลวงปู่ทวดที่เขานับถือขึ้นมาได้จึงยกมือไหว้ท่วมหัวแล้วก็ขอว่า หลวงปู่ครับผมหิวมากเหลือเกิน ผมอยากจะได้เงินสัก10 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อเอาไปซื้อข้าวกิน จะได้มีแรงทำงานให้เขาต่อไปได้ เมื่อเขาพูดจบแล้วก็ฟุบหน้าต่อไปสักครู่ก็ได้ยินเสียงคนแก่พูด ลูกเอ้ย เงินก็อยู่ใต้ก้นเองอะเนี่ย เขาก็ลุกขึ้นดูแต่ก็ไม่เห็นมี เขาคิดว่าเพราะมันหิวมากก็เลยทำให้หูฝาดก็ก้มหน้าฟุบต่อไปใหม่ ก็ได้ยินเสียงเดียวกัน พูดว่าใต้เบาะนั่นไงลูกเขาก็ลุกขึ้นดูอีกก็ไม่เห็นมีก็ก้มหน้าลงอีก คราวนี้ได้ยินอีกก็เฉยเสีย ได้ยินเสียงพูดอีก2 ครั้ง3 ครั้งก็เฉย พอถึงครั้งที่4เท่านั้นน่ะ ขณะที่เขาหลับตาอยู่ เขาเห็นหลวงปู่เป็นพระแก่ๆหน้าตาดูว่าท่านเป็นคนดุห่มผ้าเหลืองสีฝาด มีแสงสว่างออกมาจากตัวท่านงดงามไปหมด ขณะที่เขาตะลึงมองอยู่นั้นท่านก็พูดขึ้นอีกลูกก็หาดีๆสิปู่บอกให้แล้ว เจ้าต้องรู้จักอดทนมันถึงจะสู้กับสิ่งทั้งหลายได้ เขาก็ลุกขึ้นหาดูใหม่ไล่ตั้งแต่ฟองน้ำรองเบาะเลิกเบาะขึ้น มีกระดาษปูอยู่อีกแผ่นใหญ่ๆเมื่อเลิกกระดาษดูจึงเห็นกระเป๋าสตังค์ผู้หญิงอยู่ใบหนึ่ง ลักษณะกระเป๋าอยู่ในสภาพเรียบร้อย เมื่อเปิดออกดูมีเงินอยู่ในนั้น55 บาท จึงได้หยิบไปทั้งกระเป๋าเอาเงินในกระเป๋าออกมาเพียง10 บาทตามที่ได้ขอไว้แต่แรกกินข้าวเสีย6 บาทอีก4 บาทก็เก็บไว้ เมื่อพนักงานกลับมาที่รถหมดทุกคนแล้วจึงได้ถามว่ามีใครทำกระเป๋าสตางค์หายบ้าง ก็มีเด็กผู้หญิงบอกว่าของหนูหายได้2 วันแล้วไม่รู้ไปหล่นที่ไหน น้าเก็บได้ก็ขอบคุณ เขาก็เลยบอกว่าหยิบไป10 บาทเอาไปกินข้าว เด็กก็บอกว่าน้าเอาไปเถอะไม่ต้องมาใช้หรอกแค่ได้คืนก็ดีแล้วดีกว่าเสียอีก45 บาทไปด้วย และพอตกเย็นวันนั้นเฒ่าแก่ก็ให้เงินค่ารถอีก50 บาท ทำให้เขาแปลกใจมากทั้งที่เขาไม่ได้ปริปากบอกเลยว่าไม่มีเงิน เขาจึงคิดว่าเป็นเพราะอภินิหารของหลวงปู่ที่ได้ช่วยเหลือเขา ทุกวันนี้เขายังบูชาหลวงปู่ทวดอยู่เสมอไม่ได้ขาดเมื่อเสร็จจากภารกิจขับรถ เอารถส่งบ้านเฒ่าแก่แล้วเขาก็จะหาเวลานั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบถือศีลห้าอยู่เป็นประจำคราวหนึ่งขณะที่เขานั่งทำสมาธิจนจิตใจสงบดีแล้วก็นึกถึงหลวงปู่ทวดขึ้นมา พร้อมกับนึกอยากจะไปเที่ยวสวรรค์บ้าง ก็ได้พบกับหลวงปู่อีกคราวนี้ท่านยิ้ม แล้วก็พูดว่าถ้าเอ็งอยากไปเที่ยวก็ตามปู่มา เขาก็เดินตามไปเรื่อยๆจนไปถึงวิมานซึ่งมีสีรุ้ง หลวงปู่ท่านอยู่วิมานสีรุ้งชั้นที่2สีเหลืองรองจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาก็รู้สึกระยิบระยับตาไปหมดจนตาพร่า ก็ได้ยินเสียงหลวงปู่ท่านพูดว่าเอาละเอ็งมาเท่านี้พอแล้ว เขาจึงได้รู้ว่าจิตกลับมาที่ร่างอย่างเก่าจนรู้สึกเป็นเหน็บที่ขา เขายังพูดว่าเขาจะต้องพยายามนั่งสมาธิให้ได้ดียิ่งกว่านี้จะได้ไปเที่ยวไปเห็นอย่างที่คนอื่นๆอีกมากไม่ได้มีโอกาสอย่างเขา เรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงจากปากคุณสมศักดิ์คนขับแท็กซี่ เป็นเรื่องที่แกจำติดหูติดตามมาจนทุกวันนี้แม้เวลาจะล่วงมาหลายปีแล้วก็ตาม เป็นเรื่องอภินิหารของหลวงปู่อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่มีเพียงครั้งนี้ครั้งเดียว ยังมีอีกหลายครั้งที่หลวงปู่ได้โปรดเขาครับ มาถึงช่วงประวัติพระอริยเจ้า วันนี้ขออัญเชิญประวัติของหลวงปู่ทวด พระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ครับ หลวงปู่ทวดหรือว่าสมเด็จพระโคะนี่ท่านเกิดวันศุกร์เดือน 4 ปีมะโรงปีพุทธศักราช 2125 ที่บ้านสวนจันทร์ตำบลชุมพล เมืองจะทิ้งพระหรือว่า อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาปัจจุบัน โยมพ่อชื่อในหูโยมแม่ชื่อจัน เมื่อตอนเกิดมานั้นโยมพ่อโยมแม่ตั้งชื่อให้ว่าปู่ อภินิหารมหัศจรรย์ครั้งแรกที่ปรากฏแก่หลวงปู่ทวดเกิดขึ้นขณะที่ท่านยังเป็นเด็กทารกกล่าวคือวันหนึ่งโยมพ่อโยมแม่ต้องออกไปทำนาก็เลยพาท่านไปด้วยโดยที่ผูกเปลไว้กับต้นหว้า เอาหลวงปู่ทวดใส่เปลให้นอนเล่นเพียงลำพัง แล้วโยมพ่อโยมแม่ก็ออกไปทำนา ทำนากันไปได้พักใหญ่นางจันมารดาก็เป็นห่วงลูกน้อยที่ใส่เปลไว้ก็เลยย้อนกลับมาดู พอมาถึงเปลก็ตื่นตระหนกตกใจแทบจะสิ้นสติเห็นงูใหญ่ตัวหนึ่งขึ้นไปอยู่ในเปล พันขดลำตัวรอบๆร่างของเด็กชายปู่ซึ่งเป็นลูก นางจันก็ตะโกนเรียกในหูสามีให้มาช่วยเสียงหลงเหีย ในหูและเพื่อนบ้านที่ทำนาใกล้ๆกันก็พากันรีบมาที่ต้นหว้าแขวนเปล ไม่เห็นงูใหญ่ขดรอบตัวเด็กอยู่และเด็กคือหลวงปู่ทวดนอนลืมตาแป๋วไม่ได้แสดงกิริยาการตื่นตกใจแต่อย่างใด ในหูกับเพื่อนบ้านก็ไม่รู้จะไล่งูใหญ่ให้หนีไปได้ยังไง พอดีมีคนแนะนำบอกว่างูใหญ่ที่เห็นอยู่เนี่ยอาจจะเป็นไม่ใช่งูธรรมดาน่าจะเป็นเทวดาจำแลงแปลงกายมาพิทักษ์รักษาเด็กก็ได้ ในหูกับนางจันก็เลยพากันไปหาข้าวตอกดอกไม้มานมัสการสักการะขอร้องให้งูเทพรักษ์ไปจากเด็กซะเถอะ เหมือนกับงูนั้นรับรู้คำขอร้องอ้อนวอนจากในหูและนางจัน ค่อยๆขยับตัวเลื้อยลงจากเปลลับหายไปในพงรก คนทั้งหลายก็กรูกันเข้าไปที่เปล เมื่อนางจันอุ้มลูกขึ้นมาตรวจดูจนทั่วตัวก็ไม่พบร่องรอยบาดแผลอะไรอันเกิดจากเขี้ยวพิษของงูใหญ่ ก็เกิดความปิติดีใจเป็นที่สุดแต่ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าก็คือในเปลที่เด็กชายปู่นอนเนี่ยมีลูกแก้วลูกหนึ่งวางอยู่ แสดงว่าเป็นลูกแก้วซึ่งพญางูคายทิ้งไว้ให้เด็ก ในหูซึ่งเป็นพ่อก็เลยเก็บรักษาลูกแก้วนั้นไว้ให้ลูกต่อไป ต่อมาเศรษฐีเจ้าของที่นาซึ่งในหูและนางจันเช่าอาศัยอยู่ทราบเรื่องมหัศจรรย์ ที่มีงูใหญ่ขึ้นไปขดรอบตัวเด็กชายปู่แล้วก็คายลูกแก้วไว้ให้ ก็บังเกิดความโลภอยากจะได้ลูกแก้วนั้นมาเป็นของตัว ก็ไปข่มขู่บังคับให้สามีภรรยามอบลูกแก้วดังกล่าวให้แก่ตัว ในหูและนางจันยากจนไร้ที่พึ่งไม่สามารถจะขัดขืนต่ออำนาจของเศรษฐีได้ก็เลยจำใจมอบลูกแก้วพญางูนั้นให้ไป เศรษฐีผู้ละโมบได้ลูกแก้วไปครอบครองได้ไม่กี่วัน ความวิบัติวิปริตก็บังเกิดขึ้นในครอบครัวต่างๆนานา เวลายิ่งผ่านไปความเลวร้ายก็ดูเหมือนจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆโดยไม่สามารถยับยั้งแก้ไขได้ ก็ทำให้เศรษฐีฉุกคิดขึ้นมาว่าความวิบัติที่ประดังประเดเข้ามานี้ เห็นทีคงจะเป็นเพราะได้ลูกแก้วมาโดยไม่ชอบธรรมเป็นแน่ หากขืนเก็บลูกแก้วไว้ต่อไปความวิบัติฉิบหายคงจะบังเกิดขึ้นไม่รู้จบอย่างแน่นอน ดังนั้นเศรษฐีก็เลยตัดสินใจนำลูกแก้วพญางูไปคืนให้แก่นายหูนางจันตามเดิม หลังจากนั้นความวิบัติวิปริตทั้งหลายก็ยุติลง เมื่อเด็กชายปู่เจริญวัยเติบโตขึ้นนายหูซึ่งเป็นบิดาก็นำตัวไปบวชเป็นสามเณรที่วัดกุฎีหลวงกับพระอาจารย์จวง ทีนี้ก็ได้มีโอกาสได้ศึกษาเล่าเรียนอักษรไทยอักษรขอมจนเชี่ยวชาญแตกฉาน จากนั้นก็ไปเรียนธรรมบททศชาติกับ สมเด็จพระชินเสน ที่วัดศรีคูยังอำเภอระโนด เรียนจบครบถ้วนเบื้องต้นแล้วก็เดินทางไปยังนครศรีธรรมราช เพื่อศึกษาเล่าเรียนต่อไปอีก กระทั่งสามเณรปู่อายุได้21ปี จึงอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยที่มหาเถระปิยทัสสีเป็นพระอุปัชฌาจารย์ ได้รับฉายานามว่าเจ้าสามีราม หรือว่าสามีราโม แล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมบทจนจบบริบูรณ์ พระสามีราโมมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่ท่านศึกษาเรียนพระปริยัติธรรมท่านก็ได้ปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานควบคู่ไปด้วย แต่ก็ไม่มีผู้ใดทราบว่าท่านบรรลุฌานระดับไหน เมื่อพระสามีราโมไม่มีที่จะศึกษาเล่าเรียนให้สูงยิ่งขึ้นไปอีกก็คิดจะไปศึกษาหาความรู้ต่อที่เมืองหลวงคือกรุงศรีอยุธยา พอดีนายอินจะนำเรือสำเภาบรรทุกสินค้าเข้ามาขายที่กรุงศรีอยุธยา เจ้าสามีราโมก็เลยขออาศัยไปด้วย สำเภาออกจากฝั่งสู่ทะเลไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เจอพายุใหญ่คลื่นลมโหมกระหน่ำอย่างหนักแทบว่าสำเภาจะล่มจมดิ่งสู่ใต้ทะเลเสียให้ได้ พายุร้ายกลางทะเลอาละวาดอยู่นานถึง7 วัน 7 คืนจึงสงบ นายอินซึ่งเป็นนายสำเภาก็คิดว่า พระองค์เนี่ยคืออาเพศสาเหตุที่ทำให้ทะเลวิปริตคลุ้มคลั่งก็โกรธจนขาดสติกล่าวหาว่าเพราะพระภิกษุสามีราโมมาด้วยเรือจึงเจอพายุ ออกคำสั่งให้นำตัวพระสามีราโมไปลงเรือเล็กจะปล่อยขึ้นฝั่งเพียงลำพัง เวลานั้นน้ำจืดในเรือสำเภาเสียหายไปเกือบหมดเนื่องจากเรือถูกพายุกระหน่ำอย่างรุนแรงเป็นเวลานาน เมื่อพระสามีราโมลงไปอยู่ในเรือลำเล็กแล้วท่านก็แหย่เท้าข้างซ้ายลงในทะเล น้ำทะเลตรงส่วนนั้นก็พลันจืดสนิท จากนั้นท่านก็ตักน้ำทะเลมาสงแล้วก็ดื่ม นายอินถามว่าน้ำทะเลเค็มหรือจืดท่านก็บอกว่าจืดแล้วก็ใช้กระบวยตักน้ำทะเลให้นายอินลองชิมดู ปรากฏว่าน้ำทะเลจืดสนิทปราศจากรสเค็ม ทำให้นายอินอัศจรรย์ใจเป็นที่สุดได้สติตระหนักขึ้นมาว่าพระภิกษุรูปนี้มีญาณวิเศษแน่ก็เลยรีบนิมนต์ท่านกลับขึ้นมาอยู่ในเรือสำเภาตามเดิมแล้วก็สั่งให้ลูกเรือตักน้ำทะเลจืดตรงที่ท่านเหยียบขึ้นมาเก็บนะ เมื่อได้น้ำจืดจนพอเพียงแล้วก็ชักใบเรือสำเภาแล่นมายังกรุงศรีอยุธยา เวลานั้นประเทศลังกามีพระเจ้าวัตตคามินีครองราชย์ มีพระประสงค์จะได้กรุงศรีอยุธยาไว้ในพระบรมเดชานุภาพ แต่ไม่มี ประสงค์จะก่อศึกสงครามทำให้ประชาชนเดือดร้อน จึงมีนโยบายจะเอาชนะโดยการท้าพนัน โดยการนำสมบัติของมีค่าราคามหาศาลบรรทุกเรือสำเภา7 ลำ มอบหมายให้พราหมณ์ผู้เฒ่า7 คนนำปริศนาไปท้าพนันกินเดิมพันกับพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยา พราหมณ์ผู้เฒ่า7 คนนำเรือสำเภา7 ลำข้ามน้ำข้ามทะเลมุ่งหน้าสู่กรุงศรีอยุธยามหาธานีซึ่งเวลานั้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงสยามคือสมเด็จพระมหาธรรมราชา ครั้นถึงกรุงศรีอยุธยาแล้วพราหมณ์ผู้เฒ่าทั้ง7ก็นำพระราชสารของพระเจ้ากรุงลังกาเข้าเฝ้าถวาย ข้อความในพระราชสารนั้นมีว่าพระเจ้ากรุงลังกาขอท้าพระเจ้ากรุงสยามให้ทรงแปลพระธรรมในแผ่นทองคำซึ่งจารึกเป็นตัวอักษรขนาดเท่าใบมะขามจำนวน 84,000 ชิ้น โดยเรียงตามลำดับให้แล้วเสร็จภายใน7 วันหากทรงแปลและเรียบเรียงได้ตามกำหนดพระเจ้ากรุงลังกาขอถวายสมบัติมีค่าทั้ง7 ลำเรือเป็นราชบรรณาการต่อพระเจ้ากรุงสยาม แต่ถ้าพระเจ้ากรุงสยามทำไม่ได้ตามกำหนด พระเจ้ากรุงสยามจะต้องส่งดอกไม้เงินดอกไม้ทองเป็นราชบรรณาการแก่กรุงลังกาทุกปีตลอดไป เมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาทราบจุดประสงค์ในพระราชสารแล้ว ก็มีบัญชาให้ขุนศรีธนญชัยออกประกาศนิมนต์พระราชาคณะและพระภิกษุสงฆ์ที่มีคุณวุฒิ ทั้งกรุงศรีอยุธยาทั้งหมดให้เข้ามาแปลและเรียบเรียงตัวอักษรธรรมทองคำ 84,000 ชิ้น ประกาศไปแล้ว6 วันก็ไม่มีใครสามารถแปลและเรียบเรียงอักษรธรรมได้ ก็มีพระบรมราชโองการประกาศไปยังพระสงฆ์ทั่วประเทศให้มารับนิมนต์อาสาแต่ก็ไม่มี พระคุณเจ้ารูปไหนที่มีความสามารถ ที่จะทำได้ ขุนศรีธนญชัยจึงไปนิมนต์พระสามีราโมมาช่วยแก้ปัญหาเนื่องจากจวนเจียนจะหมดเวลาที่กำหนดผลแพ้ชนะแล้ว เมื่อท่านสามีรามรับนิมนต์เข้าไปใน พระบรมราชวังถึงท้องพระโรงซึ่งมีพราหมณ์เฒ่า7 คนรอคอยอยู่ ท่านก็แสดงปริศนาธรรมโดยคลานเข้าไปก่อนนั่งลงไหว้พราหมณ์ราชทูตทั้ง7เห็นอย่างนั้นก็กล่าววาจาดูหมิ่นบอกว่า เอาเด็กสอนคลานมาจะทำได้เหรอ พระสามีราโมจึงถามกลับไปว่ารู้คว่ำแก่หรือรู้นั่งแก่หรือว่าจะรู้คลานแก่ พราหมณ์ราชทูตทั้ง7 คนก็ตอบไม่ได้ก็เท่ากับพ่ายแพ้ต่อปริศนาธรรมของพระสามีรามไปในเบื้องแรก จากนั้นพระมหาธรรมราชาก็มีรับสั่งให้นำตั่งทองมาตั้งพราหมณ์ผู้เฒ่าก็เทอักษรธรรมทองคำทั้งหมดลงบนตั่งทองคำพระสามีราโมก็เริ่มเรียงอักษรทองคำเป็นแถวอย่างรวดเร็วแยกออกเป็น7คัมภีร์แล้วก็กล่าวออกมาว่ายังขาดอักษรอยู่7 ตัวพราหมณ์ราชทูตบอกว่าอักษรไม่อยู่เท่านั้นที่ว่าขาดหายไปมีตัวอะไรบ้าง พระสามีราโมก็บอกว่ายังขาดตัวสังตัววิตัวทาตัวปุกะยะปะ หัวหน้าพราหมณ์ราชทูตก็นำตัวอักษรทองคำทั้ง7ตัวซึ่งซ่อนไว้ในมวยผมออกมาถวายให้กับพระสามีราโม พร้อมกับประกาศยอมแพ้จากนั้นก็ได้ถวายสมบัติล้ำค่าในเรือสำเภาทั้ง7ลำเป็นราชบรรณาการต่อพระเจ้ากรุงสยามตามสัญญาก่อนจะถวายบังคมลากลับกรุงลังกาของตัว สมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงสมนัตเป็นอย่างยิ่งที่พระสามีรามโมกระทำคุณงามความดีต่อชาติบ้านเมืองกระทั่งรอดพ้นอันตรายมาได้อย่างหวุดหวิด ก็เลยพระราชทานสมณศักดิ์ให้เป็นพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ แล้วทรงถามว่าต้องการสิ่งใดก็จะพระราชทานให้ทุกสิ่ง พระราชมุนีสามีรามก็ ทูลถวายแต่เพียงว่าท่านต้องการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดพระโคเท่านั้น พระองค์ก็ทรงศรัทธาร่วมอนุโมทนาด้วยโดยมีพระบัญชาให้ข้าหลวงนำสำเภาบรรทุกอิฐและยอด เจดีย์และพระมหาธาตุออกจากกรุงศรีอยุธยาพร้อมกับหล่อยอด ด้วย เบญจโลหะยาว3 วา 3 คืบพระราชทานแต่งให้ออกมาจากพระราชมณเฑียร พร้อมด้วยเครื่องประดับประดา ยอดปรางนั้นพระราชทานจากคลังหลวงนะ พระราชมุนีสามีราโมหรือว่าหลวงปู่ทวดบูรณะซ่อมแซมวัดพระโคอยู่หลายปีจึงแล้วเสร็จ หลังจากกลับจากกรุงศรีอยุธยามาถึงวัดพระโคประชาชนชาวใต้ต่างก็แซ่ซ้องสาธุการต้อนรับท่านเป็นที่เอิกเกริกแล้วก็ขนานนามท่านว่าสมเด็จเจ้าพระโคอีกนามหนึ่งครับนั่นก็เป็นตำนานประวัติเล่าย่อๆของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหรือว่าพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ ที่ ผู้คนชาวไทย ให้ความเคารพนับถืออย่างสูงสุด ในฐานะเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งนะครับที่มีคุณวิเศษช่วยเหลือผู้คน มากมายครับเรื่องราวรายละเอียด อภินิหารของหลวงปู่ทวด มีรายละเอียดอย่างไรเดี๋ยวมีเวลาผมจะเอามาเล่าให้ฟังมีหลายเรื่องครับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ